สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม และคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ ในการเลือกอาวุธ main ของเรานั่นเองนะครับว่าเริ่มต้นภาค Monster Hunter Wilds เนี่ยเราจะเลือกอาวุธหลักของเรายังไงดีนะครับเป็นคำถามที่เพื่อนๆมือใหม่หลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้กัน อาวุธในเกม Monster Hunter เนี่ยมีสูงถึง 14 ชิ้นเลยนะครับแล้วเราสามารถเลือกได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับโดยที่ไม่มีtutorial อะไรเลย มันก็ค่อนข้างยากหน่อยนะครับว่าเราจะเลือกอาวุธอะไรมาเล่นให้เป็นอาวุธ main ของเราในการผ่านเนื้อเรื่องช่วงต้นเกมครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแบ่งอาวุธเป็น tier list ออกมานะครับเรียงลำดับไปตั้งแต่ระดับความยากความสนุกของมันนะครับซึ่งอาวุธในเกม Monster Hunter เนี่ยจริงๆมันสนุกทุกอาวุธอยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีระดับความยากแล้วก็พวก learning curve ที่จะทำให้เราไปถึงจุดที่สนุกเนี่ยได้ไกลไม่เท่ากันนะครับบางอาวุธเราอาจจะจับปุ๊บเล่นแล้วสนุกเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นง่าย บางอาวุธเนี่ยเล่นสนุกมากแต่ learning curve มันไกลนะครับกว่าเราจะเข้าใจ mechanic ทั้งหมดของมัน ไปถึงแก่นแท้ของอาวุธชิ้นนั้นเนี่ยเราอาจจะเบื่อไปซะก่อนนะครับถ้าเรายังไม่ชินกับเกม Monster Hunter นะครับยังอาจจะจำ move มอนไม่ได้นะครับพอไปเล่นแล้วเราตายบ่อย โดยใช้อาวุธบางชนิดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเบื่อในการเล่นเกมไปนะครับ ซึ่ง tier list เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 tier นะครับ tier แรกเนี่ยผมจะขอเรียกมันว่าเป็น tier ที่เล่นไม่ยากแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับอาวุธใน tier นี้เนี่ยคืออาวุธที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆมือใหม่ ลองจับมาใช้กันก่อนเลยนะครับอาวุธใน tier ที่2นะครับอาวุธกลุ่มนี้เนี่ยเล่นไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มอาวุธที่เราจะต้องเริ่มศึกษา mechanic ของมันนะครับผมขอเรียกมันว่าเท่แต่มี mechanic แล้วกันนะครับในกลุ่มนี้ และอาวุธในกลุ่มที่3นะครับจะเป็นอาวุธประเภทที่มันจะเน้นใช้ combo นะครับมี learning curve ที่สูงขึ้นมา รวมไปถึงเรายังต้องเรียนรู้ mechanic ของตัวอาวุธก่อนนะครับถึงเราจะเล่นอาวุธชิ้นนี้ได้เก่งครับผม และใน tier สุดท้ายเนี่ยก็คือในกลุ่มที่ผมมองว่าเป็นอาวุธที่เล่นยากนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถเล่นเป็นและเล่นเก่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มอาวุธที่เล่นสนุกและโหดมากครับผม เรามาดูกลุ่มอาวุธใน tier แรกกันเลยนะครับอาวุธเล่นไม่ยากและก็เข้าใจง่ายนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 4 อาวุธนะครับที่ผมเลือกมา ซึ่งทั้ง 4 อาวุธชนิดนี้ก็คือ ดาบใหญ่ ค้อน ดาบยาว และดาบคู่นะครับทั้ง 4 อาวุธนี้เนี่ยเป็นอาวุธที่ต้องเรียกว่าไม่มี mechanic ที่ต้องทำเลย มีดาบยาวนะครับที่ผมมองว่าเนี่ยมันอาจจะอยู่ระหว่าง tier ที่ 1 กับ tier ที่ 2 เพราะว่าเขามี combo มี mechanic ที่จะต้อง maintain spirit gauge แล้วก็ใช้ตัวท่าไม้ตายของเขานั่นเองนะครับ Spirit Helmbreaker อาจจะยากขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับแล้วมันเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่า popular ที่สุดในเกมนะครับดาบยาวแล้วเป็นอาวุธที่เท่มากด้วย มีท่าปิดจบที่สวยงามนะครับโจมตีได้แรงมากเหมาะมากสำหรับอาวุธมือใหม่นะครับทั้ง 4 อาวุธใน tier นี้เนี่ยเป็น 4 อาวุธที่มันไม่ได้ใช้แค่ combo ตีไปตีมานะครับมันเป็นอาวุธที่มีท่าไม้ตายครับผมดาบใหญ่มี True Charge Slash นะครับในภาคนี้ค้อนได้รับท่าใหม่ก็คือ Mighty Charge นะครับดาบยาวมี Spirit Helmbreaker และดาบคู่ก็มี Blade Dance นะครับรวมไปถึง Focus Strike หัวหน้ารีไวประจำเกม Monster Hunter นะครับเป็น 4 อาวุธที่เรียกว่าเล่นยังไงก็เล่นสนุกนะครับ ถ้าเป็นในภาคก่อนๆอ่ะผมจะไม่แนะนำดาบใหญ่ให้เป็นอาวุธประจำมือใหม่นะครับแต่ว่าในภาคนี้เขาใส่ focus mode เข้ามานะครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับการอัปเกรดความง่ายของดาบใหญ่ขึ้นไปเป็นร้อยเท่าเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถตีได้โดยที่ไม่พลาดนั่นเองนะครับเราสามารถหัน True Charge Slash ของเราได้ และดาบใหญ่เนี่ยเป็นอาวุธชนิดเดียวเลยนะครับที่ว่ามี mechanic ทุกอย่างครบนะครับอยากจะหลบ monster ด้วยการ tackle ก็ได้ อยากจะป้องกันก็ทำได้นะครับอยากจะตีแรงก็ตีได้ อยากจะใช้ Offset Attack ก็ได้เหมือนกันครับผมส่วนค้อนในภาคนี้เนี่ยที่ผมแนะนำให้เป็นอาวุธมือใหม่เพราะเขาใส่ Mighty Charge เข้ามานะครับ Mighty Charge เนี่ยมีความแรงเทียบเท่ากับ True Charge Slash เลยนะครับซึ่งมันเท่ากับว่าเราเล่นแค่แบบใช้ Mighty Charge ก็ได้เหมือนกันนะครับชาร์จไปชาร์จมาแล้วเอา Mighty Charge ไปตี monster เราก็สามารถทำ damage ได้สูงนะครับโดยที่ไม่ต้องตี combo อื่นเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับผมดาบยาวแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นอาวุธสุดยอด popular อันดับหนึ่งของเกม Monster Hunter ผมคิดว่าดาบยาวมันจะเล่นได้ง่ายมากนะครับถ้าเราเล่นเป็น multiplayer อาวุธบางชนิดเนี่ยเล่น multiplayer อาจจะไม่สนุกนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้เรื่องของการเคาน์เตอร์เข้ามาเกี่ยวนะครับทำให้มันเก่งขึ้น แต่ดาบยาวในภาคนี้เนี่ยเขาใส่ระบบในการชาร์จดาบแบบใหม่เข้ามานะครับที่แบบชาร์จทีเดียวแล้วก็เกรดขึ้นเลยนะครับรวมไปถึงมีท่าเคาน์เตอร์เยอะมาก ถ้าจะฝึกแบบจำการหลบของ monster เนี่ยดาบยาวเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ดีมากนะครับเพราะว่าถ้าหลบเขาเยอะ และสุดท้ายก็คือดาบคู่นั่นเองนะครับอาวุธชิ้นนี้ไม่มีคำอื่นอธิบายเลยนะครับยกเว้นคำว่าเท่ครับผมตีแรงไหมก็ได้ใช้ได้นะครับพอตัวแต่มีแค่คำว่าเท่คำเดียวให้ไปเลยนะครับ อาวุธใน tier ต่อมาก็คืออาวุธกลุ่มที่เราจะต้องเริ่มทำ mechanic ของตัวอาวุธนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้มันเล่นเก่งขึ้นมา ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 3 อาวุธนะครับที่ผมเลือกมาก็คือธนู Gunlance แล้วก็พลองแมลงครับผม Gunlance เนี่ยในภาคก่อนๆเป็นอาวุธที่เล่นยากนะครับแต่ในภาคนี้เขามี combo ที่ทำ damage ได้สูงมาก รวมไปถึงเขาปรับให้การบิวชุดเซตของ Gunlance เนี่ยง่ายขึ้นนะครับเข้าใจได้ง่ายขึ้นไม่ต้องรู้จัก skill เยอะนะครับแค่ใส่ Attack เข้าไปก็เล่นได้นะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมด้วยนั่นเองนะครับเรื่องการเปลี่ยนให้ Gunlance มา scale กับ Attack นะครับแล้วในภาคนี้เขาก็ปรับให้ combo ของ Gunlance เนี่ยแรงมากนะครับ Gunlance ภาคนี้คือแบบติด top เลยนะครับเรากดเป็นแค่ combo เดียวนะครับแค่นี้เราก็เก่งแล้วครับผมโดยที่ไม่ต้องรู้ mechanic อะไรเลยนะครับตัวของ Gunlance เนี่ยจะมี mechanic เรื่องของการยิง Wyvernfire แล้วก็กระสุนของเขานะครับรวมไปถึงประเภทของ Gunlance ที่ต้องศึกษานิดหน่อยนั่นเองนะครับว่า Gunlance ประเภทไหนดีกับอะไรนะครับรูปแบบกระสุนในการยิงออกมาก็น่าจะไม่เหมือนกัน รวมไปถึงทางฝั่งของ Wyvernfire เนี่ยก็มี mechanic นิดหน่อยนะครับแล้วก็การกด reload ของกระสุนของ Gunlance เนี่ยก็อาจจะต้องฝึกว่าต้องกดตอนไหนด้วยนะครับก็นิดนึงแต่ไม่ยากมาก ภาคนี้ผมมองว่า Gunlance เล่นง่ายเลย ต่อมาก็คือธนูนั่นเองนะครับธนูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เท่มากนะครับแต่ว่าเขาจะมี mechanic ที่ค่อนข้าง complex นิดนึงนะครับเพราะว่ามีเรื่องของ stamina เข้ามาเกี่ยวนะครับธนูเนี่ยใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงในภาคนี้เรายังต้องศึกษาเรื่องของ trig gauge นะครับแล้วก็ coating อีกนิดหน่อย แต่เป็นอะไรที่ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับธนู แล้วก็ธนูมีเทคนิคในการยิงหลายแบบนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ต้องเรียกว่าแรงที่สุดของเกมเลยนะครับในเกือบทุกๆ ภาคเลยธนูเนี่ย meta สุดเกือบทุกภาคเลย ก็เลยยกให้เป็นอาวุธที่แบบเท่แต่เล่นง่ายด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วธนูถ้าเราได้จับมากด combo เป็นสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ท่าอะไรผิดแปลกนะ มันก็แรงอยู่แล้วนะครับธนูมีท่าสวยๆอย่าง Dragon Piercer นะครับนั่งยิงเจาะทะลุไปแล้วก็แรงมากด้วย รวมไปถึงภาคนี้มีธนูติดตามเล่นง่ายเข้าไปอีกนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับธนู อีกหนึ่งอาวุธก็คือพลองแมลงนั่นเองนะครับพลองแมลงเนี่ยมีเรื่องของ mechanic แมลงเข้ามาเกี่ยวนะครับที่ต้องเรียนรู้ว่า monster ควรจะต้องเก็บแมลงยังไงนะครับ monster ตัวไหนมี part ไหนเป็นสีอะไร แต่ในภาคนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการเก็บแมลงของเขาจะไม่ได้มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับมีท่าที่แบบเก็บแมลงทีเดียวได้ 3 สีเลยเนี่ยเยอะมากนะครับทั้ง Focus Strike รวมไปถึงท่าชาร์จเก็บแมลงของเขาก็เก็บได้ทีละ 3 สีเลยเหมือนกัน มีการโจมตีกลางอากาศนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ ผมคิดว่าเป็นสาเหตุหลักๆ ของเพื่อนๆพองแมลงเลยที่เลือกเล่นพองแมลงนะครับ เพราะว่าเป็นอาวุธชนิดเดียวเลยนะ ที่มี combo กลางอากาศครับผม ต้องบอกว่ามันเท่นะครับ แต่นั่นแหละ ถ้าอยากจะเท่แบบพองแมลงก็ต้องมาศึกษา mechanic ของแมลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ combo ของเขา มี Obsess Attack ด้วยนะครับ แมลงในภาคนี้ก็คือดีมาก เอาไว้ฝึก Obsess ได้ ชาร์จตีได้ด้วย ก็คือโหดจริง ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เล่นสนุกมากๆนะครับสำหรับพองแมลง อาวุธใน tier ต่อมานะครับอาวุธในกลุ่มนี้เนี่ยจะเล่นยากขึ้นมานิดนึงนะครับจากอาวุธกลุ่มก่อนหน้านี้ ซึ่งความยากของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเล่นยากนะครับมันเป็นอาวุธที่เราต้องรู้ flow แล้วก็การทำ combo ของเขานั่นเองนะครับซึ่ง 2 อาวุธชนิดนี้เนี่ยก็คือดาบโล่กับหอกนะครับสองอาวุธชนิดนี้เนี่ยผมมองว่าที่มันเล่นยากคือมันไม่มีท่าไม้ตายนะครับมันไม่มีท่าใหญ่ต้องเรียกแบบนี้มันมีแค่ combo นะครับหอกเนี่ยต้อง guard counter guard counter ตีไปเรื่อยๆนะครับจิ้มอยู่แค่นั้นแหละจิ้ม 3 ครั้งแล้วก็ภาคนี้ได้ท่าปิดจบมาอีกนิดนึงนะครับเป็น triple poke ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ใช่แบบท่าใหญ่ท่าใหญ่ที่แรงมากเหมือน True Charge Slash ของดาบใหญ่เหมือน Mighty Charge ของค้อนนะครับก็ mechanic ของเขาหลักๆ แล้วเนี่ยก็ยังต้องเป็นการป้องกันแล้วก็เคาน์เตอร์โจมตีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้ move set ของมอนนะครับเราถึงจะเล่นอาวุธชนิดนี้เก่งนั่นเอง ต้องเรียกว่าเป็นอาวุธที่ learning curve สูงขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าเราเรียนแค่ฝั่งอาวุธ เราต้องไปเรียนฝั่ง monster ด้วยนะครับอีกหนึ่งอาวุธที่ผมมองว่าภาคนี้เนี่ยเล่นยากขึ้นมาก็คือทางฝั่งของดาบโล่นั่นเองนะครับดาบโล่เนี่ยมันเคยเป็นอาวุธที่หลาย ๆ คนบอกว่าเป็นอาวุธเริ่มต้นนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยมองว่ามันไม่ใช่อาวุธเริ่มต้น เพราะว่าถ้าเราไปเล่นดาบโล่ตั้งแต่แรกนะเราจะรู้สึกว่าเราเล่นเกมไม่ค่อยสนุกครับผมสาเหตุที่ทำให้เราเล่นดาบโล่แล้วเราเล่นไม่สนุกเนี่ยเป็นเพราะว่าดาบโล่เป็นอาวุธที่เราต้องรู้ combo ของดาบโล่เองอ่ะดีมากนะครับแล้ว combo ของดาบโล่มีทั้งหมด 3-4 combo ใช่ไหมซึ่งทุก combo จะต่อกันได้หมดเลยนะครับเราต้องรู้ flow ของตัวเองดีมากนะครับแล้วก็กระโดดซ้ายกระโดดขวากระโดดถอยหลังกระโดดขึ้นบนฟ้าตีซ้ายตีขวาภาคนี้เดินตีได้ด้วยนะครับแต่ดาบโล่เป็นอาวุธที่ไม่มีท่าแบบปิดจบสวยงามนะครับทุกท่าคือแรงเท่ากันหมดแค่นั้นเองนะครับเลือกใช้ท่าไหนตอนไหนก็ได้แต่มันแรงเท่ากันหมดเลยนะครับ Perfect Rush ที่เหมือนจะแรงก็ไม่ได้แรงไปกว่าการโจมตีปกติสักเท่าไหร่นะครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้ท่าแบบจังๆ ตึ้งๆ เหมือนกับการใช้ท่าไม้ตายของอาวุธก่อนหน้านี้ที่ผมพูดมานะครับ แต่นั่นแหละถ้าเราเล่นมันเก่งแล้วนะครับดาบโล่เป็นอาวุธ main ของผมเองเราจะรู้ flow ในการเล่นของมันนะครับแล้วเราจะรู้ว่า damage เราสูงมากเราทำ damage อยู่ตลอดเวลาไม่ได้วิ่งไปวิ่งมาเลยแบบอยู่ติดตัว monster ตลอดนะครับแต่ดาบโล่เนี่ยเป็นอาวุธที่มี learning curve ทางฝั่งของ combo ของเราเองเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับอีก 2 อาวุธที่ผมใส่ไว้ในกลุ่มนี้ด้วยเนี่ยมันจะเป็นการเน้นว่าเราจำเป็นจะต้องศึกษา mechanic ของมันก่อนที่เราจะเล่นมันได้นะครับนั่นก็คืออาวุธปืนนั่นเองนะครับทั้งปืนเบาแล้วก็ปืนใหญ่ครับผมสิ่งที่เราต้องไปศึกษาลึกๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของกระสุนของเขานั่นเองนะครับปืนใหญ่และปืนเบาเนี่ยเป็นอาวุธที่แบบเราไม่สามารถสร้างมันชิ้นเดียวได้และเราใช้มันได้ตลอดมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราต้องมีปืนหลายอันปืนอันนี้ยิงกระสุนธาตุปืนอันนี้ยิงกระสุน spread ปืนอันนี้ยิงกระสุนเจาะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ต้องไปดูอีกว่ากระสุนแต่ละตัวมันยิง part ไหนของ monster แล้วแรงเราก็ต้องไปศึกษาทางฝั่งของ monster อีกว่าเราต้องเอากระสุนอะไรไปยิงมันนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอาวุธปืนเป็นอาวุธที่มี learning curve สูงเหมือนกันนะครับและไม่ใช่แค่เรื่องของกระสุนแล้วก็ปืนนะครับเรายังต้องไปศึกษาเรื่องของการ craft กระสุนด้วยนะครับการ craft กระสุนว่าเราจะต้องพก item แบบไหนไปนะครับเพื่อว่าเราจะ auto craft ในการยิงกระสุนของเราได้นั่นเองนะครับเพราะว่ากระสุนเนี่ยเราใช้แล้วหมดไปมันไม่ได้เหมือนกับอาวุธอื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระสุนนั่นเองนะครับภาคนี้ทางฝั่งของธนูเองก็ไม่จำเป็นต้องพก coating แล้วนะครับ coating เนี่ยกลายเป็น mechanic หลักของตัวธนูไปเลยก็คือเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับสำหรับทางฝั่งธนูแต่ทางฝั่งของปืนเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ และอาวุธในกลุ่มสุดท้ายที่ผมมองว่าเล่นยากมากแต่ถ้าเราเล่นเป็นเนี่ยมันจะโหดมากๆนะครับมีอยู่3อาวุธด้วยกันซึ่ง3อาวุธนี้นะก็คือทางฝั่งของ Charge Blade Switch Axe แล้วก็ Hunting Horn นะครับ ทั้ง3อาวุธนี้เนี่ยเป็นอาวุธประเภท technical นะครับอาวุธประเภท technical อีกอันหนึ่งเนี่ยคือพองแมลงนะครับแต่ผมมองว่าภาคนี้เล่นไม่ได้ยากมากมันเลยอยู่ในแค่ tier ที่2แต่3อาวุธนี้เนี่ยเป็นอาวุธ technical ที่แบบตัวผมเองนะเอาจริงๆผมก็เล่นทั้ง3อาวุธนี้ไม่เก่งเลยก็ว่าได้นะครับผมพยายามหัดเล่น Charge Blade นะครับกลับไปเล่น Charge Blade ในภาค World นะครับแต่ว่าก็ยังกัน monster ได้ไม่ค่อยดีกด combo ได้ไม่ค่อยถูกนะครับแต่ Charge Blade เนี่ยเป็นอาวุธที่ตีแรงมากนะครับ เราต้องรู้ระยะการกลิ้งของเรา เราต้องรู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนโหมดตอนไหนนะครับ มีทั้ง Mechanic Fire โหมดดาบ โหมดขวาน ชาร์จดาบ ชาร์จขวาน guard point ภาคนี้มี Perfect Guard เข้ามาอีกนะครับ แล้วก็มีการชาร์จขวานที่แบบต้องการ์ดให้โดน ถ้าเราทำ Perfect Guard ไม่ได้ เราก็ชาร์จขวานไม่ได้นะครับ ภาคนี้ผมมองว่า Perfect Guard เป็นวิธีการชาร์จขวานที่ดีที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะต้องไปศึกษา mechanic guard point ของ Charge Blade อีกนะครับ ว่าเราจะต้องใช้ท่าไหนตอนไหนกับมอนยังไงนะครับ เป็นอาวุธที่ learning curve สูงมาก แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเป็นเนี่ยก็เก่งมากเหมือนกันนะครับ Charge Blade ถ้าเราเล่นได้แล้วเนี่ยน่าจะเล่นอาวุธอื่นๆ ได้เกือบทุกอาวุธนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากจริง ๆ ส่วนทางฝั่งของ Switch Axe ในภาคนี้เนี่ยรู้สึกว่าบทบาทของเขาจะด้อยลงไปนะครับ ไม่รู้ว่าการปรับ balance ในตัวเกมจริงเนี่ยมันจะดีขึ้นมาหรือเปล่า มันตีไม่ค่อยแรงเหมือนกับอาวุธอื่นๆนะครับ แล้ว combo ของเขาก็กดค่อนข้างยาก รวมไปถึงนั่นแหละ เราจะต้องไปศึกษาเหมือนกับ Charge Blade นะครับ มี skill ในการเล่นค่อนข้างเยอะ มี skill Rapid Mob เข้ามาใช่ไหมภาคนี้ในการเพิ่มความเร็วระหว่างการเปลี่ยนโหมดดาบโหมดขวานนะครับ เราก็จะต้องไปดูว่าเราจะ maintain ตัวของดาบร้อนของเรายังไงนะครับ จะใช้ Zero Sum Discharge ตอนไหน เราใช้ยังไงให้ Switch Axe ของเราอะกลับมาอยู่ในโหมดที่แบบใช้ต่อได้โดยที่ไม่ต้องชักกระสุนอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องศึกษากันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ รวมไปถึงวิธีการกลิ้งหลบของทางฝั่ง Switch Axe เนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับ มีการ hop ซ้าย hop ขวาใช่ไหมที่เป็น mechanic หลักของเขา แต่มันก็ใช้ค่อนข้างยากนะครับ ก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันสักพักเลย ถึงจะเข้าใจมัน และอาวุธชิ้นสุดท้ายนั่นก็คืออาวุธสุดโหดสาย buff ประจำเกม Monster Hunter นะครับ Hunting Horn นั่นเอง ความยากของ Hunting Horn ในภาคนี้ผมมองว่าก็คือการที่มันกลับไปเป็นเหมือนภาค World นะครับ มันเคยง่ายขึ้นแล้วนะครับ Hunting Horn เนี่ยภาค World ไปเป็นภาค Rise ภาค Rise เล่นง่ายมาก แต่พอมันเป็นภาค Wilds เนี่ยกลับไปเป็นเหมือนภาค World ก็คือกลับไปยากเหมือนเดิมนะครับ แต่ภาคนี้อาจจะง่ายขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องจำเพลงมากเหมือนในภาคก่อนๆนะครับ เพราะว่ามีระบบ bubble เข้ามานะครับที่สามารถใช้ในการ buff เพื่อนเราได้โดยตรงเลย แค่วางปุ๊บเพื่อนเข้ามาก็จะได้ buff เลย แต่สิ่งที่ยากของเขาก็คือการกดโน้ตเพลงของเขานั่นเองนะครับ ในการกด combo 1 combo เนี่ยระหว่างเรากด bubble เราต้องกดโน้ตเพลงไปด้วยอีก 4 ตัวแบบเนี้ยกด Focus Strike ของเราเราต้องกดโน้ตเพลงไปด้วยอีก 5 ตัวแบบนี้ครับ แล้วเราต้องไปจำว่าโน้ตเพลงแต่ละเพลง HoN แต่ละอันก็โน้ตเพลงไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องบอกว่าต้องลองเล่นเองนะครับ เราจะเข้าใจว่าความยากของมันคืออะไร แต่ผมก็ไม่แนะนำว่ามือใหม่ไปจับ HoN นะครับ ไปจับ HoN ตั้งแต่แรกเนี่ยก็น่าจะงงนะครับกงๆไปเลยว่าทำไมเกมนี้มันเล่นยากจังเลยนะครับ ก็ครบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปอาวุธเริ่มต้นสำหรับมือใหม่ แบ่งมาให้เลยนะครับเป็น tier ทั้ง 4 tier สำหรับเพื่อนๆมือใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าอยากลองจับเลยเนี่ยให้เป็น tier ที่ 1 กับ tier ที่2นะครับให้เราลองเล่น2 tier นี้ก่อน ถ้าเราเริ่มเล่น2 tier นี้เนี่ยทั้ง 7 อาวุธนะครับแล้วเราเริ่มชินกับตัวเกม เริ่มชินกับท่าของ monster เนี่ยเราค่อยเปลี่ยนมาเล่นเป็น tier หลังๆ ก็ได้นะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนเลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการเลือกอาวุธนะครับก็ลองมาแชร์ในคอมเมนต์กันได้นะครับมาแนะนำเพื่อนๆที่แบบเขาเพิ่งจะเริ่มเล่นภาค Wilds กัน ว่าจริงๆแล้วเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass นะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ